สวัสดีค่ะ วันนี้มีใครมาหาเรา ใครคะ ใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครมา อุ้ย ยังมาไม่ถึงเราเลยค่ะตอนนี้นะคะ อ่า ตื่นเต้นจังเลย <laughs> มุกตา เออนะคะ ก็มีช่องใหญ่สามช่องเลยนะคะ ช่องใหญ่นะคะ อย่างนี้เขาเรียกว่าช่องใหญ่เนาะ
เป็นแมงมันก็ต้องเป็นแบบเดี่ยวๆ
<laughs> อ่ะทำไมอ่ะ มุกตาถามพ่อบอยสิทำไมพ่อบอยเดินอย่างนั้น <laughs> น้องมุกตา
ครับเครื่องตัดหญ้าครับ
<laughs> ว้าวได้รับเกียรติจากช่องใหญ่มาเลยค่ะ
นี่นะคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ อุ้ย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 ใครมาหา น้องมุกตา
มุกตาครับ
มุกตามาแล้วใครมา
อ่าโอเคสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ็ม
ซบซบหลังคุณแม่อ่าสวัสดีดีครับสวัสดีครับ
เออ
ตาเอ๋
ผม
ตาเอ๋
ค่ะแต่เอ๊ะแต่เอ๊ะ
อ่ะ
พี่มานามาอีกแล้ว <laughs> ค่ะเมื่อเช้าพี่มานามา
เอาพี่มนามาเหรอ เอา เอาพี่มนามาหนึ่งโอเค
ใช่
มดระวังมด
โอเค
เนี่ยเขาพาไปหาบ้าน
ระวังมดมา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 นี่มุดตามานี่
อ๋อได้บ้านยังคะ
ยังครับพี่มนาพาไปดูทั้งรีสอร์ทร้างทั้งบ้านเช่า
มดมดมด มดมด
มดมดมด
นะฮะ
มดมดมด
นะครับมีมี
อ่าดูมดดู
อ่า
สองที่
มดหน่อยดูมดหน่อย
ค่ะ
อ่ะนะครับเดี๋ยว
มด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 
พ่อดีดูดูมดให้ลูกนะครับ
เดี๋ยวดูสิ
ค่ะ
ทีนี้เขาเห็นเราลง
อืม
ไป
คลิปเมื่อเช้านี้
โอเค
อ๋อ
ไงเขาก็เลยว่าเอออยากไปเยี่ยมดีเดย์
ค่ะ
นี่นะครับ เอฟ ซี ก็มา
แต่เขา
เยี่ยมได้
เป็นกลุ่มเลย
แต่เขาไม่รู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหน
มานั่งก่อนไหม
อ๋อ
เออเขาเลยให้พามา
แล้วมันอยู่นี่ได้ห้า
อาเดได้พาน้องน้องหมามาครบไหม
ครับ ยังยังยัง
ยังยังยัง
ยังไม่ไปรับเลย ให้เพิ่นดูแลให้อยู่
จอนฟงจอนฟอนใช่ไหมที่จะอะไรจอนฟอนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีอะไรอีกนะอ่า
ตาบ
อา
ตับ
ตาบตาบ
ใส่
ค่ะ
มามี่ใส่มามี่
มาสั่น
ตับจำได้จำตับได้ไหม
ใส่
หลังตัวเอส
ตับ
อ่า
อืม ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
อ่า โอเค
อ่ะ
ก็ครอบครัวของดีเดย์จะพาน้องหมาที่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา
ใช่ค่ะ
ครับแมน
นะครับอย่าอย่าทิ้งเขานะ
ใช่ ไม่
ไม่ทิ้งไม่
อย่า
ทิ้ง
ทิ้ง
ทิ้งอย่าทิ้งสงสารเขา
ที่ที่นู่นน่ะต้นไม้เรายังอยู่เรื่อง
ให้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 เพื่อนดูแลอยู่
ยังอยู่อยู่ต้นไม้ที่นู่นน่ะ
ครับ
อ่าดีเดย์ครับอธิบายหน่อยว่าคือตรงนี้มันเป็นบ้านหรือเป็นอะไรยังไง
เป็นเถียงนา
เป็นเถียงนาเหรอตรงนี้เป็นเถียงนา
อ่ะนี่คือเถียงนาเขาเรียกเถียงนาในสวนยางใช่ไหม
ครับใช่ เป็นเถียงนา
ค่ะ <laughs>
อ๋อ
เขินเขิน
โอเคก็คือดีเดย์คือพักพักเถียงนา
ครับใช่
เนี่ยป้าเอ็มเอาไข่มาฝาก
เถียงนาเถียงนา
แล้วอ่าแล้วพี่เคซี่จะอยู่ตรงไหนอะครับ
ข้างสวนยาง โอ้ อันนี้
ของพี่เคซี่ไม่แน่ใจ
อืมไม่แน่ใจเนาะอ่ะ
ที่ที่เหรอ
ครับแมน
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า อ่า ตอนที่พี่เคซี่มาก็เพิ่นก็เป็นคน
อืม
อ่า บุกเบิกเนาะมาติดต่อหา
แมนมึง
คนแรกเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
โอเค
แมน
อ่ะฟังประวัติความเป็นมาแล้วเราก็ไม่รู้
ครับ
อ่ะ
ก็คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นมารู้จักกับเจ้าของสวนก่อน
ใช่
รู้จักกันเหรอครับ
ก็แบบ
บ่รู้เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาก่อนไหม
โอเคโอเคเขาอาจจะได้คุยกันก่อน
อ่า
ใช่ประมาณนี้
ครับใช่
อืมอืม อ่าอาจจะได้คุยกันก่อน
นั่นแหละ
แมน
ก็เลยรู้จักก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีเตียงรับรองนะคะ ขอโทษเด้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยวความความเป็นมาระหว่างที่อ่าพี่เคซี่เขามาแล้วเนี่ยแล้วดีเดย์มากับพี่เคซี่ใช่ไหม
ของยัง ไม่
อ้าว
เอามาคนละที่เหรอมาคนละเวลาเหรอ
แล้วมายังไงกันเอ่ยมาเจอได้ยังไง
อ่าก็คือของเราเป็น
อ่า
เอฟ ซี เรามาดูอ่าที่ให้
อืม
เอฟ ซี
โอเค
อ๋อ
ที่เอฟ
อ่า
ซี จะอ่าทำเกี่ยวกับอ่าโครงการของเพื่อน
อ่า
ให้เอฟซีโดยเฉพาะ
ก็คือว่าดีเดย์เนี่ยรับรับหน้าที่มาดูที่ให้
ครับ
อ่า
ใช่
มาดูแลให้
โอเค
เอฟซี
แต่ ไม่รู้ใช่ไหมว่าพี่เคซี่มา
อ๋อ มาก่อนหน้า
รู้
มาก่อน
นี้แล้ว
รู้
รู้ใช่ไหมโอ
รู้รู้รู้
ครับ
เคโอเค
อ๋อ
อ่า
แต่ว่าที่ตรงนี้มันใหญ่ใช่ไหมครับหน้าที่
ใหญ่อยู่เนี่ย
หน้าที่บอก
ใหญ่อยู่นะ
เป็นป่าป่าสวนยางทั้งหมดใช่ไหม
ก็ อ่าของเพื่อนน่ะจะเป็นตั้งแต่
อ่า
มุมนู้น
สวนมัน
แมนเพิ่นอยู่มุมนู้น
สวนมันก็คือที่ละแวกนี้เป็นของเพื่อนหมดเลย
ใหญ่
ใหญ่
อ๋อใหญ่ใหญ่มาก
อย่าบอกนะว่าตรงนี้ก็ใช่
ใช่ฝั่งนู้นก็ใช่
ใช่
ฮะ
อืม
ฝั่งนู้นก็ใช่
นั่นไงเจ้าของที่อ่ะ
เจ้าของที่เสื้อสี
โอเค
ยังถอดยังถอนหญ้า
ส้มนี่นะ
ใช่ใช่ผมผมก็ว่าน่าจะเป็นเจ้าของที่นะ
มันอยู่
อ่า
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าตั้งแต่สวนมันฝั่งนู้นก็ของเจ้าของคนนี้หมดเลย
ใช่
เอฟ ซีจินตนาการเอาเด้อผมจะไม่แพนกล้องเด้อเอาแค่ตรงนี้แหละ
แมน ใช่ออลออลก็ไม่เห็นกล้องเหมือนกัน
ไม่แพนนะ
แม่น
ใช่แม้เมื่อกี้เจ้าของที่แกก็บอกอยู่เข้ามาได้
เออ เขาเขาก็ใจดีเขาใจดี
ใช
อ่าแกก็บอกเข้ามาเลยมาถ่ายเลยอะไรเงี้ย
่ แมน
ครับเพราะว่า
แมน
ใช่แล้ว
เพื่อนใจดีอยู่แล้ว
ค่ะน่ารักค่ะ
ใช่
ใช่แล้ว
แม่น
น่ารัก
อย่างเรามาตรงนี้เราก็มาในหน้าที่ของอ่า เอฟ ซี เพิ่นได้รับมอบหมายให้เรามาทำ
ค่ะ
ให้เรามาอยู่ใกล้ลุง
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาอ่าใกล้ๆองค์ปู่
มาดูแล
ใช่
อันนี้ดีเดย์คิดว่าใกล้มากไหม
ใกล้มาก
น่าจะใกล้มากเลยแหละ
ใกล้มากนะ
เพราะว่าเราก็ไม่คิด
ค่ะ
ใกล้กว่าเดิมพี่เอ็ม
ว่าที่แรกที่แรกไม่
ค่ะ
อืม
คิดเลยเลยว่าจะได้
อืม
อ่าไม่คิด
มา
ใช่
อืม
อืม
เพราะว่าเราคุยกันแล้วว่าเราไปหาทำงานดีกว่าไหม
อ่ากำลัง
แมน
อืม
ปรึกษากันว่าเอ๊ะกกอกมันถ้าจะเขาออกไปหมดแล้ว
อ่า
ถ้าถ้าเพื่อนๆย้ายเราจะทำไงดี
ทำไงดี อืม
ใช
ก็เลยได้มาอยู่นี่
่ ใช่
อ่า
เอฟ ซี ติดต่อมาก่อนใช่ไหม
อ่า F เอฟ ซี ติดต่อทางพี่เคซี่ก่อน
ยังไง
ใช่ เพราะว่าติดต่อเรื่อง
โอเคประสานงานก่อน
เพราะว่า
เรื่อง เรื่องจอง
อ่าเรื่องที่
เรื่องที่เช่าที่
อ่าแล้วทีนี้เขาก็ติดต่อมาทางเรา
ค่ะ ค่ะ
ให้เรามาดูแล
แล้วอ่า
ไอ้ตรงที่เขาจะทำ
ที่บ้าน
ค่ะ
อืม
สีเขียวที่ผมในคลิปของดีเดย์คือเป็นบ้านของใคร
เป็นบ้านของ เอฟ ซี
เป็นบ้านนอกดาวน์ของ
อืม
เอฟ ซี
ครับ
เขาเขาสั่งทำใช่ไหม
ใช่
ใช่เดือนเดือนสิงหาจะมา
แต่คือเสร็จหรือยัง
เดือนสิงหา
เสร็จเดือนสิงหา
อ๋อ ยังไม่เสร็จ
ครับ
ค่ะ ยังไม่เสร็จ
เดือนสิงหาจะมา
อ๋อ
อันที่เรามาคือเราจะทำ
แต่ว่า
โอเค โอเค
ทำส่วนส่วนอื่น
เราจะมาทำส่วน
อืม
อืม
อ่า
ของอ่า
ที่โครงการ
อีกตัวหนึ่งเป็นของร้าน
อ่าฮะ
อ่า
หึมีร้านด้วย
ใช่
อ่า
อ๋อ
มันจะ
ขายอะไรครับ
แต่ยังไม่
อ่าเดี๋ยวอ่าอ่า
อ่ายังอีก
ยัง
อันนี้
อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
ยังยัง
อันอัน
ไว้ก่อน
ยังยัง
นี้ขอขออู้ไว้ก่อน
อืมดีแล้ว
ค่ะ
อุ๊บ
ดีแล้ว
เนาะ
ไหนครับ อุ๊บไหน
อุ๊บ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 
<laughs>
หัวหัวเราะโล้นไหมไม่ใช่นะ
เดี๋ยวประมาณวันวันวันที่สิบ
โอ๊ย
หวาย
สาม
อย่าพูดเยอะ
เหลืองเหลือง
อย่าพูดเยอะ
วันที่สิบสามนี้ก็
สิบสาม
ทางสวย
คือจะบอก
สิบสามเดือนนี้ใช่ไหมจะบอก
ครับใช่แล้วจะบอกแล้วว่าอ่าเรา
เออ อืม
จะทำอะไร
จะทำอะไรขึ้น
ใช
อ๋อ
ครับผ่มเพราะว่า
ดีแล้วล่ะเพราะว่าทำให้เสร็จก่อนแล้วบอกจะ
แมน
อืม
ดีกว่าไม่ใช่บอก
แมน
แมน
ประกาศแล้วแบบไม่ได้ทำ
ใช่
อ่า
ใช่
โอเคงั้นก็ได้งั้นก็ได้
เดี๋ยวมันจะแบบ
ใช่
เอาเอาให้มันเห็นหน้า
เออเนาะ
ใช่
มัน
งานก่อน
พี่เอ็ม ใช่ใช่
อาจจะมีอุปสรรคหรืออะไรเกิดขึ้นเราไม่รู้ไง
อย่างตรงนี้ เอฟ ซี ก็เป็นคนให้เรามาอยู่แบบว่าเพื่อนก็จ่ายให้เรา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยเพื่อ
อืม
แมน
ที่เราจะได้ดูแลส่วนที่ของเพื่อนน่ะแบบใกล้ๆง่ายๆไม่ต้องลำบาก
เพราะเป็นบุญเป็นบุญของเราไง
ใช่ค่ะพี่
ครับ
อืมเป็นบุญของเรา
นั่นแหละ
ที่แรกเพื่อนก็ให้หาบ้านเช่าแต่
ที่ว่าธรรมะจัดสรรนะ
อ่า
ว่า
ฮะ
มัน
พี่ว่าธรรมะจัดสรร
มันมันก็แพง
เนาะ
อืม
หนูก็ว่าเหมือนพี่บอกนั่นแหละ
อืม
ไม่งั้นเราก็ไม่ไม่อยู่ตรงนี้ใช่
ใครใครทำดีก็ได้ดีไงอืม
แล้วก็เจ้าของที่ก็ใจดีใจดี
อืม
นั่น
อืม
พี่ดูแหละตั้งแต่
ว่าไง
อ่ะ
มาจอดน่ะ
<laughs>
แกก็บอกว่าอ้าวเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เป็นไงบ้าง อ่ะเข้ามาเลยเข้ามา
ค่ะ
จอดรถข้างในเลยอะไร
เลย
ได้ใช่
ไอ้เราก็เกรงใจเนาะก็คือ
ถ่ายได้อะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่กล้าถ่ายเพื่อนไง
ค่ะ แมน
อ่าเกรงใจ
อืมอืม
ค่ะเพิ่นก็
เพราะว่าตอนนี้กฎ YouTube ออกมาใหม่พี่ก็กลัวกลัว
ก็คือถ้า
แมน
เออจริงนะ
ถ้าไม่ได้รับอนุญาตนะ
ใช่
ไม่ไม่อันนี้เป็นกฎหมายแบบว่าทั่วโลกเลยจริงเวลาถ่ายใครอ่ะต้องได้รับอนุญาต
ถึงแม้จะได้รับอนุญาตเหรอ ใช่ใช่พี่ใช่ใช่
ต้องต้องขอเขาก่อน
ก็
ต้องเห็นว่า
แมน
อืม
ต้องทำหนังสือสัญญาใช่ไหม
ฮะ
อ๋อไม่มันมันมีในคลิป
ว่าโอเค
<laughs>
นะคะ
ไม่ใช่
อ่า
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
พี่มานะ
คลิปนี้นะฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอสัญญาเลย
เบอร์
เราจะให้คุณถ่าย
เหรอ
เรา
ได้
เราจะได้ถ่ายกันไหมเนี่ย
เราเราเบอร์ภาพได้เลยครับเซ็นเซอร์ได้
เป็น
อ่า
เลย
ลายลักษณ์อักษร
อ๋อ
เซ็นเซอร์แบบไม่ให้
ใช่ไหม
ไม่เบอร์
รู้เป็นใครอ่ะ
อืม
เบอร์ก็ได้หนึ่งอย่าง
เบอร์ไปเลย เบอร์หน้าไปเลย
แล้วก็ข้อสอง
อ่า อ่า
ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าเขาพูดในคลิปบอกว่า
อืม
อ่าอนุญาตเข้ามาได้อะไรเงี้ยก็ก็
อ่า นั่นก็คือโอเคแล้ว
อ่า
ก็คือเขาอนุญาต
โอเค
อ๋อไม่ต้อง
เนาะ
ใช่
ทำหนังสือร่างไหมข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม
ไม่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 ต้อง
น่า
ไม่
ไม่ไม่ต้อง
เอออันนี้เอ็มเอ็มเอ็มดูใน
ต้องขนาดนั้น
เอ
YouTube เขาไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นนะ
อ
นะ
ว่าเออโอ
ครับ ก็
ค่ะ
เค
แค่รับอนุญาตว่า
เอาแค่แบบว่าคนที่เราถ่ายเขาโอเคกับเราแล้ว
เอ็มเอ็มแต่เอ็มก็ไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เพราะว่าเอ็ม
อ่า
อืม
ศึกษามาจาก YouTube อีกทีนึง
เอาให้เสียวๆอีกแล้วพี่เอ็ม
ใช่
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าอันเพราะ
ค่ะ
เพราะผมก็อาจดูอยู่แล้วก็ศึกษาอยู่ว่าเอออ่า
ใช่
อ่า
คือเขาตอบตกลง
เขาเขาบอกว่าเป็นข้อมูลเอ่อปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล
ครับใช่
เป็นพรบปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลเป็นกฎหมายใหม่ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่ง
อ๋อ ใช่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  แมน มิถุนา
ซึ่งก่อนหน้านี้นะถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายอะไรได้
อ่า
อ่าไม่เป็นไรแต่ว่าทีนี้ในการถ่ายทำ
อืม ค่ะ
YouTube ต้องระมัดระวังมากขึ้น
อืม
ค่ะ
อืม
ใช่
ค่ะ
อืม
แมน
ค่ะ
ยินดีอนุญาตเนาะ
ครับอนุญาต
ค่ะ
ครับอนุญาต
ครับ
โอ้ยพี่มาถึงนี่แล้ว
ถ้าเกิดว่าเขาไม่อนุญาตคือเบอร์หน้าให้หมดเลยฮะ
ค่ะ
เบอร์หมดนี่แหละ <laughs> ให้ผมดูอะไรเนี่ย
อ่า อนุญาตค่ะ
แมงกะบี้ก็อนุญาตใช่ไหมผมถ่าย
อนุญาต
ค่ะอนุญาตค่ะ
คุณเนี่ยเออ ทุกคนอนุญาตกันหมดเนาะ
ก็ก็เบอร์กันให้หมดนี่แหละครับ <laughs> เอาแต่เสียง
<laughs>
อืม
เออ
งั้นเราก็ปิดแบบไม่ต้องไม่ต้องมีภาพเลยเนาะ
อ่า นี่ผมขอ
คุณจะเสียงเนาะ
อ่ะเดี๋ยว
ทำสำรวจได้ไหม
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเอาไข่มาให้น้อง
อ่า
อ่า
มุตตา
ขอบคุณค่ะ
กับอันนี้มาให้ออแอล
ขอบคุณมากๆ
ตำส้ม
ครับ
ค่ะ
เห็นเจ้ามักเปรี้ยวๆ
แมนตำแน่นอนแหละตำ
อ่า
บักอะไรนะ
ขอบคุณมากๆครับ
งานงานตำก็เกิดขึ้น
ก้อนมาก้อน
อันเมื่อเช้าเมื่อเช้าพี่มาหน้ากับอัน
บักต้องบักต้อง
อืม
เอาขนมมาฝากน้อง
โอเค
ค่ะใช่แล้ว
อ่าเพราะว่าน้องมุตตาชอบกินไข่
ครับ
เลาะเลาะ
เพิ่งรู้ว่าเขาอยู่แถวนี้
อ่า
เห็นในเขาไล่สดเขาไง
ผมผมเห็นในไลฟ์สด
ก็เลยแวะมาโดย
อ่า
อืม
เองไงโดยไม่ตั้งใจก็เอ้าเห็น
อืม
อืม
อยู่แถวนี้แวะมา
เลาะชมได้เที่ยวชมได้
เล่นด้วยหน่อย
ได้โอ
ค่ะ
เอาเข้าไปเลยโอเค
เคนะ
เข้าเลย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดี
เอาแล้ว ไหนบอกไม่เอาน้องหมามาแล้วนี่ล่ะ
อันนี้มาเจ้าของ
ค่ะ
ค่ะ
สวน
เอาเหรอหมาเจ้าของสวนอยู่ไหม
ไปแล้วนะคะหมาเจ้าของสวนแต่มาอยู่กับเราเริ่มจะเป็นหมาของเราแล้วล่ะ
สวัสดีนะ
ค่ะนะคะ
โอเค
ก
เพราะว่ามัน็ก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่เพราะว่าไอ
ขอบคุณพี่มเดอร์นะคะ แล้วก็แมงกะบี้เนาะนะคะ แล้วก็พี่มานานะคะ
เรายังไม่เทพื้น
อ่าโอเคก็คือเอาแค่เราเราไปถ่ายได้แต่ตอนนี้เขา
ที่มา เยี่ยมบ้านเรานะคะขอบคุณค่ะ